ที่ผมจะมาสอนวิธีดาวน์โหลดของผมนะ ก็ อยากให้คุณดูให้จบนะ ก็ขั้นแรกก็ คุณกดที่ใต้คลิปของผมลิงก์ใต้คลิปของผมนะ แล้วก็เลือกเป็นโคนะ เพราะว่ามันจะง่ายฝ่านะครับ กดไปเลยครับ ก็ขอย้ำให้ดูให้จบนะครับ ไม่งั้นอย่าหาว่าผมไม่เตือนนะ แล้วก็กดที่ แปลเป็นภาษาไทยนะครับ จากนั้นคุณกด การยืนยันโดยมนุษย์นะ อันนี้มันจะง่ายนะเพราะมีภาษาไทย ง่ายมากครับ ก็แปลเป็นภาษาไทยแล้วมันจะง่ายนะ อันนี้คือมันเด้งมาอีกหน้านี้ไม่ใช่นะ คุณกดปิดเลยครับ พอปิดมันจะเป็นมาหน้านี้นะ ก็กด ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ กดไปเลยครับ อ่าพอกดแล้วมันจะติ๊กถูกนะ หรือถ้าเกิดมันไม่ติ๊กถูกมันขึ้นอะไรก็คุณก็กดตามไปเลยครับ ง่ายๆนะ แล้วกดคลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่อนะ กดนะ คุณก็รอแถบ แถบไอ้ตรงเนี้ยที่มันวิ่งวิ่งอยู่ให้มันขึ้นวิ่งให้เต็มนะครับ นี่นะ พอวิ่งเต็มแล้วนะครับ แสดงว่าถูกต้องนะ คุณก็กด คลิกที่ลิงก์สร้างขึ้นนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ อ่า ก็ รอห้าวินะ พอมาถึงหน้านี้ก็รอห้าวินะครับ อ่า พอนับถึงศูนย์นะ คุณก็กดรับลิงก์เลยครับ อันนี้มันเด้งมาอีกหน้าหนึ่งไม่ใช่นะ กดปิดไปเลยครับ แล้วทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ เลื่อนขึ้นนะ แล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ อันนี้ อันนี้คือมันเด้งไปอีกหน้านี้ไม่ใช่นะ กดปิดไปแล้ว กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะ จากนั้นก็กดไฟจราจรนะ ก็กด เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะวงให้ดูนะ มันขึ้นอะไรก็กดตามไปเลยครับ นี่นะ ไฟจราจร แล้วกดยืนยันนะครับ แล้วกดดำเนิน การต่อนะครับ โอเคครับ พอมาถึงหน้านี้นะ ย้ำนะว่าอย่าไปแตะอะไรนั่นจนกว่าจะถึงศูนย์นะ ห้ามแตะเด็ดขาดนะ ไม่งั้นมันจะเด้งมาแบบนี้นะ อันนี้ถ้าเกิดคุณแตะแล้วมันเด้งก็กดปิดไปเลยครับ แล้วคุณก็ต้องรอนะ รอนะไปถึงศูนย์นะครับ ง่ายๆครับ รอสักครู่นะครับ ย้ำนะว่าอย่าไปไม่ควรไปแตะอะไรนะ จนกว่าจะถึงศูนย์นะ พอถึงศูนย์นะคุณคนคุณก็เลื่อนขึ้นเลยครับ แล้วคุณเลื่อนขึ้นคุณจะเจอคำว่ารับลิงก์นะ คุณกดรับลิงก์ไปเลยครับ อันนี้คือ เด้งมาหน้าอื่นนะ กดปิดไปเลยครับ พอคุณกดปิดนะ คุณจะเจอหน้าดาวน์โหลดที่แท้จริงนะ คืออันนี้คือใช่นะ ก็ดาวน์โหลดเลยครับ เพียงแค่นี้ก็ใช้ เน็ตฟรีได้แล้วครับ ก็ง่ายๆนะครับ ง่ายไหมครับ ง่ายครับ นี่ก็ดาวน์โหลด ผมก็ดาวน์โหลดให้ดูแล้วนี่ไง ดาวน์โหลดได้นะครับ ก็เพียงเท่านี้ครับ ก็ใช้เน็ตฟรีได้แล้วครับ